ด่างต้นเล็กๆต้นละ1,000ใบสวยๆเลย
อันนี้ต้นละพันนะครับ
ต้นแม่นี่3,500ทุกต้นเลยยังไม่เคยยกยอด
เท่าไหร่นะพี่
3,500ไซส์ใหญ่
เห็นไหมเพื่อนๆนะครับราคายังดีนะครับผม
สีสดสด
สีสดๆออกชมพูชมพูเลยนะครับผมกระถางละ3,000นะครับไซส์แม่
สวย
ราคายังดีนะครับเอาไปเปรียบเทียบนะครับเวลาหนุ่มเกษตรเอาไปไลฟ์ขายนะครับเนี่ย บางทีหนุ่มเกษตรเอาไปไซส์นี้แล้วก็มีลูกด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมแค่2,000กว่าบาทนะครับเนี่ย อันนี้อัปเดตให้พี่เพื่อนดู นะครับผมแล้วบุตรเหลืองเหรอครับ
บุตรเหลืองเริ่มต้นตั้งแต่1,500จ้ะ
เริ่มต้นที่1,500
ใช่1,500ถึง 4,500
ไหนอ๋อประมาณนี้ใช่ไหม1,500
ใช่ น่าจะเป็นต้นนี้มั้ง1,500จะมีหลุดบ้างตามขายตาม
น่า เห็นไหมเพื่อนๆอันนี้ก็ 1,500แล้วนะครับผม
เรียกอะไรวะตามหน้าไม้
อันนี้ก็ อันนี้แหละครับถ้าด่างสวยๆแหละครับ
อันนี้จะ3,300
อันนี้ 3,300
จ้ะ 3,300 4,000 4,500ประมาณนี้แหละ
3,300 3 3 4,000ประมาณ4,500ก็มีนะครับผม
อย่างนี้ 4,700
อันนี้4,700
ไม่หลุดนะด่างทุกใบ
แล้วอันนี้ตัวชมพูเหรอครับ
ชมพู4,500แล้วก็มีมิ้นท์ด่าง
4,500 อันนี้อะไรพี่
อันนั้นเป็นแดงมิ้นท์จัดแดงมิ้นท์ค่ะ
จันแดงมิ้นเท่าไหร่ครับ
จันแดงมิ้นท์3,000
จันแดงมิ้น3,000เซเลนนะครับ
เซเลนต้นนั้น1,700
อันนี้1,700
แล้วก็มีต้นนี้
อันนี้ 4,000เห็นไหมครับผม
4,000 แล้วก็อันนี้เป็นฟูมิ้นท์ด่าง
อันนี้ฟูมิ้นด่างเท่าไหร่ครับ
มิ้นท์ด่าง3,900
อันนี้3,900พัดบุกนะครับ
พัดบกต้นเล็ก900
ต้นละ900 พิงเท่าไหร่ครับ
ต้นใหญ่ ทิ้งต้นละ500
พิงต้นละ
ทิ้งคิง
500นะครับผมตัวคิงบับเบิ้ลคิงนะครับผม
ฝากอันนี้ไว้ด้วยนี่แค่ 14,000 ใหญ่ๆเลย
เอาฝากไว้ด้วยนะครับพินนาค 14,000ใบใหญ่ๆนะครับผมใหญ่มาก
หลอดใหม่มาแล้วรากเต็มกระถาง
รอดไป ระบบรากดีแม่ค้ารับประกัน นะครับผม โอเคครับเบอร์โทรครับผม
ขอบคุณค่ะ 0826436826 ค่ะ
ขอบครับผม
ค่ะ